ป้า
มาจ้า กินส้มตำด้วยกัน โอ้เอา แบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกัน
ว่า ใช่ไหม
เราจะคุยอะไรจุก็เธอก็พูดสิช่วยกัน ช่วยกันกิน นะ โอ้อร่อยเนาะ
ไอ เรียกไปเรียกพ่อไปดึงต้อง
ค่ะตั้งกล้องจะหลุด
แต่แม่ชวนแล้วเขาบอกเขาไม่กินแต่ลองไปเรียก
โอ้
ลองไปเรียกดู
ลองพูดแล้วอ่ะ
พ่อ บอก กินส้มตำ ไม่กินเหรอ โอเคไปแล้ว
เขากินข้าวอยู่ กินข้าวอยู่มั้ง
โอ้ ดูสิ
หอมจัง หอม
อร่อยไหมคะ
เอออร่อยมากๆเลย
ขอขนมจีนหน่อย
กินแบบมันไม่พูดไม่จากันเลยใช่ไหมคะ
อืมมา
หิว
หิวหิวหิว
ไม่พูดไม่จากันเลยใช่ไหม
หิว เผ็ดไหม
ไม่นะพอดีอยู่นะ
เผ็ดไหมคะ
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่เผ็ดพี่
ไม่เผ็ดเอาประมาณนี้แหละ
เจ๊
เลยพี่ไม่ไร
เอาไม่เป็นไรได้ไงมาชิม จริงให้อร่อยอีก ปลาร้าก็หมดแล้วเนี่ย ใส่ปลาร้านั่นเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อปลาร้ามา
นี่คือโดนสีแล้วเนี่ย
ปลาร้าหมด
ใครจะบริจาคปลาร้ามา
อืม
อืม
จุด
เดี๋ยวซื้อมา
จุดเนี่ย
ใส่ปลาร้า
อืม
เดี๋ยวไปขอนแก่นเอามาให้
อะไร
มาเป็นโหล
แต่เดี๋ยวโควิดหมดก่อน
ซื้อมาสำหรับ 10 กว่าขวด
เดี๋ยวโควิดหมดก่อนนะ
ใส่มะนาวไปอีกนะ
ใส่มะนาว
ของจริงของนี้
อู้เย็นดีจังเลย หมดตัวอีนี่ทำอะไร
เดี๋ยวจะไปนี่ทำอะไร
ลองกินเนี่ย
ไม่พูดไม่จากันเลยว่ากินแบบว่า
อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
หิวจัด
ได้อยู่ไหม
ปลาร้าไม่ค่อยโอเคเนาะ
ช่วงทัวร์ลง
ปลาร้าไม่โอเคว่ะ
ห้องทัวร์ลง
กินตรงไหนอ่ะ
ช่วง เออเย็นดีจริง
อืม
บรรยากาศดีมาก
อากาศเป็นใจมากเลย
อืม โอ้ยลูกแม่
เรื่องมาตามแม่
อืม
น้ำไม่กินเหรอ
อย่าเอาไปเยอะนะเฮ้ยมันหน่อยเดียว อ๋อเออเอานั่นแหละ
อร่อย
เอะ
หนูอ้วน
เดี๋ยวเอา ไอ้นี่เข้าไปให้เราด้วย
เดี๋ยวยุงมันเข้าปิด
อ่ะ
ตัว
อ่ะค่ะไปแล้วไป
โอ้วันนี้อร่อยจริงๆอร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ
โอ้
เดี๋ยววันหน้าตามอีกแล้วคุณป้า
อันนี้ถาดที่สอง
โอ้ยเนาะขาตั้งกู
โอ้ย ขาตั้ง
แม่เราควรซื้อใหม่อีกอันนึง
ซื้อเลย
ขาตั้งมันอ่อนแรง
มันไม่แน่น
เอาเหรอ
ขาตั้งอ่อนแรง
เดี๋ยวค่อยสั่งมาใหม่
มันเก่าเพิ่งใช้ครั้งแรก
ซื้อมาสองรอบเลย
สั่งอันใหม่ละ
มันของเอามันแพงๆไปเลย
อันนี้มันถูกค่ะป้า
อืม
มัน80 กว่าบาทเองค่ะป้า
อืม
อืม ไป
อืม
แป้ง
ตกใจ ตกใจ
มากิน
ก็ไม่รู้อ่ะ
ลองแค่นี้ไม่ไหว
เออตบท้ายด้วยแตงโมนะคะ
ซิทคอมมาก
ตบท้ายด้วยแตงโมค่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะคิดว่าไม่ถ่ายกันแล้วอะ
แตงโมค่ะ
ขำ PowerPoint
แตงโม เบส
Sorry เหมือน sorry
นึ่งมันนะคะ นึ่งมัน
เดี๋ยวต่อไปก็คือทุเรียน
ต่อไปทุเรียน
น้ำตาไหล
อาทิตย์หน้าสิ้นเดือน
สิ้นเดือนหลายอย่างเหลือเกิน
แตงโมหวานหวาน
ซื้อพร้อมกันนะจะไปซื้อที่หลังกันไม่ได้
ป้าซื้อตรงไหนมาแตงโมหวานดีค่ะ
ซื้อกับเราละ
รถมา
หวานดี ลูกเท่าไหร่
เดี๋ยวหน้ากล้องมาหลังกล้องเมื่อกี้
35
คนพูด
35
อะไรมาสะกิดขาเนี่ย
หืม
อ๋อ
ถุง
โอ้ยก็เป็นไง เอ้ย อยู่กันทุกวันก็
เดี๋ยวก็ว่ามาสะกิดขาเรา
ถึงกันสะกิดขานี่ไม่ไหวแล้ววะ
อยากกินก็บอก
อยากกินก็บอกอยากกินก็มากินเลย
จะว่า ไม่จะว่าเพื่อนเพื่อนก็นั่งหันหลังให้จะว่าเพื่อนสะกิดเพื่อนก็นั่งหันหลังให้
ไม่แบบ
มันมาหูไม่อื้อเลยไง
ถ้าเกิดไม่มีถุงนี่จะพีคกว่านี้ อยากกินก็กินเลยไม่ต้อง ไอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตลาดเช้าไงไปซื้อมะละกอ
กลางวันจะตำเลยแล้วถ่ายจะได้เห็น
กินอันนั้นด้วยสิอะไรนะตำถั่ว
ถ่ายกลางวัน ถ่ายกลางวันเออมาเจอกันดิ
กินตอนเช้าไง
เนาะตำถั่วเนาะ
ตำถั่วตำแตงมันจะบ่เฮ้ย
เออกินตำถั่วตำ
กินตำถั่วกับส้มตำ
อืม
ปุกละ
เราไม่ต้องกินไอ้ค่ำมากแล้วก็ ลมตกเราก็กินกัน
จัดตลาดกันจัดลงเลยนะ
ก็คือกินตั้งแต่ตอนเช้าไง
จะได้ไปซื้อไก่ซื้อดุกตรงนั้นด้วยไง
เออ
แต่เช้าเลย
อร่อยนะไก่ดุกเจ้านั้นอ่ะ
อ่ะจัดจัดจัด
พี่จอยบอกแต่เช้าแล้ว
กินได้ตลอด คือถ้าเงียบนี่คือหลับถ้าเงียบนี่คือหลับแต่ถ้าลืมตามาปุ๊บคือหาของกิน
ทำเป็นกินน่ะ
จัด
ตากูไหมไง
คุณพี่ปิดคลิปก็ได้ แค่นี้ก่อน
ปิดคลิปจ้า
ปิดคลิปจ้ะ
บ๊ายบาย
ปิดคลิป
นี่คืออะไร
กับปิดไง
อย่าลืมก
ปิดแค่นั้นแหละ
ปิด
ดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
วันคลิปหน้ามาเจอกันใหม่
ก็ตัวเองพูดไปทั้งหมดเรื่อง
เออ
ก็อยากให้คุณพี่ทำไง
เรางง
ไม่ก็เดี๋ยวเราไอ้ไปตัดไอ้ที่แบบว่าเราพูดกันเล่นๆอะไรเงี้ยตัดออกให้หมดแล้ว
เรางง
เดี๋ยวให้น้องไอซ์ทำใหม่
ก็ เอาแต่อันที่มันแบบ อันเนี้ย
บ๊ายบายนะคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันนะคลิปหน้าสวัสดีค่ะ